สวยซะเปล่าแต่ปากอะยังกับกระโถนเลย
นี่อีป้ามาว่าฉันทำไมเนี่ย
จะไปประกวดแล้วมันเป็นหนักหัวเลยของแกนางแป้ง
มันก็ไม่ได้หนักหัวอะไรฉันหรอกแต่พอดีว่าเห็นแล้วอะมันเสียสายตา
มาอีกแล้วนะอีพวกปากหอยปากปูเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดปีวอกแต่ทำไมอะปากกับปีจอ
แกว่าฉันปากหมางั้นเหรอ
อ้าวไม่ได้ด่าเลยนะอีกวางฉันยังไม่ได้พูดคำนั้นเลยมีแต่แกพูดออกมาเอง
แกรู้ปะว่ามันอยากจะไปประกวดมากๆเลยอะแต่แกดูหน้ามันดิ
อย่างมันน่ะเหรอ นางงามกระทงเดือนสิบสองอ่ะ ให้มันได้ซะก่อนเถอะ
กาแฟได้แล้วจ้าป้าเล็กเจเจบอย
เจ๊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 
เออป้าเล็กเจเจบอยช่วยอะไรฉันอย่างสิ
ช่วยอะไรล่ะจ๊ะ
คือฉันน่ะอยากไปประกวดอ่ะเดี๋ยวฉันจะเดินให้ดูนะว่าเดินเดินว่าได้หรือเปล่าอ่ะนะ
ลองเลยลอง
อ่ะลองลองลอง
ไปสิ
เลย
เดินดูสิ
เออเออ
โอ้ย เชิดหน่อยสิหน้า
เออเชิดหน่อย
อืม แอนเอ้าพลิกกลับไป หมุน
อืม
อือหือ ไปอีกรอบหนึ่งสิอีกรอบหนึ่งสิ โอ้โหแอนแอนหน่อยแอนแอนหน่อยแอนหน่อย
แอนหน่อยแอนแอนหน่อยแอนหน่อยแอนแอนอีกแอนแอนอืม
เอวจะเคนแล้วนะเจ้ได้ยัง
อืมโอ้
โพสยังไงอะ
ลองทำให้มันดู
ยนาง
เอาโพส
สิล่ะ
บาส
ยังไงอะ
เองเนี่ยก็เดินให้มันยั่วยั่วย้ำเยิ้มอย่างนี้เลยสิ
อ่ะ เนี่ยเหรอ
เออ
แล้วหน้าหน้าได้ยัง
ย้ำเยิ้มย้ำเยิ้
เชิดเชิดหน่อยสิปากอะ
มปากอยู่ไหน
แหมแหม ยังไม่เลิกเพ้อฝันอีกเหรออีบาสฝันอยากจะไปประกวดฝันไม่ได้ดูหนังหน้าตัวเองเลย
จะไปประกวดแล้วมันเป็นหนักหัวเลยของแกนางแป้ง
มันก็ไม่ได้หนักหัวอะไรฉันหรอกแต่พอดีว่าเห็นแล้วอะมันเสียสายตา <laughs> อย่างแกนะอีบาสประกวดให้ตายอะก็ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งหรอก
นี่นางแป้ง ชีวิตคนเราอ่ะมันว่าไม่ได้หรอกนะ เมื่อยังไม่ได้นอนในโลงอ่ะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ
ใช่
แล้วอย่างแกนะ สวยซะเปล่าแต่ปากอะยังกับกระโถนเลย
นี่อีป้ามาว่าฉันทำไมเนี่ย
โอ้ยก็มันเรื่องจริงปะล่ะเนี่ยแปดโมงแล้วยังมาเดินทอดน่องงานการไม่ไปทำหรือยะ ดูเดินทอดน่อง
แอนอยู่นั่นแหละ เก็บอาการในหล่อน
เอ่อ ขอโทษนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณซ้อมเดินเนี่ย คุณอยากไปประกวดเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
เออนี่คุณเป็นใครคะ ไม่เคยเห็นหน้าเลยอะค่ะ
ผมเป็นหลานของน้าป๊อกนะครับ
ฮะหลานชายนะปอกเป่าตุง
เออ คุณอยากประกวดจริงๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ อยากไปประกวดมากเลยค่ะ
พอดีผมทำงานอยู่กองประกวดนะครับ ผมช่วยคุณได้นะครับ
จริงเหรอคะ
งั้นเดี๋ยวเอาไว้ผมจะมาคุยรายละเอียดให้ฟังนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อน
ได้เลยค่ะ
ครับ
ไปเลยเจอไป
ดีใจด้วยนะจ๊ะบาส
ไหนเชิดเชิด
ชอบ
อืม
แอนซ้อมอีกซ้อมอีกมันไว้เดินสองรอบแอน
แอน ยิ้มให้มันยั่วยั่วยิ้มมันยั่วยั่วยับเยิ้มยั่วยั่วยับเยิ้ม
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามยิ้มฉีกหนึ่งสองแอนหมุนหนึ่งสองแอนหมุน
ยิ้มมันยั่วยั่วยับ
สวยจังเลยอ่ะ สุดยอด
กวาง
ฮะ
แกดูอะไรของแกอะ
นี่แก ฉันกำลังดูสาวประเภทสอง เขาประกวดอยู่ที่ต่างประเทศไงแก แกดูสิ สวยกว่าผู้หญิงแท้ๆอีกนะแก
เออจริงว่ะ เออนี่แก ฉันก็เพิ่งจะไปเจออีบาสมาเองนะ แกรู้ปะว่ามันอยากจะไปประกวดมากๆเลยอะแต่แกดูหน้ามันดิ
อย่างมันน่ะเหรอ นางงามกระทงเดือนสิบสองอ่ะ ให้มันได้ซะก่อนเถอะ ไม่ดูสารรูปตัวเอง
เออจริง มันน่ามากอะ
เนี่ยน้องสวยมากๆเลยอะแก
เออว่ะ
อิจฉา
สวัสดีค่ะ ลูกบาส ไทยแลนด์
นี่นางบาสทำให้มันแอนแอนเชิดเชิดให้มันมั่นใจมั่นใจหน่อย
อย่างนี้แหละค่ะป้า
อืม
อืมนี่นี่อย่างนี้ให้มันหวานเยิ้มหยดย้อยบนหน้าเจ๊เจ๊
เอาน้ำผึ้งมาทาไหมเจ๊
นี่ดูเชิดเชิด
เชิด
โอ๊ยเสียงแบบเนี้ยมันไม่ถนัดหรอกจ้ะป้าไอเสียงแบบมีเสน่ห์เสน่ห์อะถ้าอย่างมันนะนะเสียงตอแหลตอแหลอะมันถึงจะถนัดจ้ะ
หน่อย
โอ๊ยมาอีกแล้วนะอีพวกปากหอยปากปูเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดปีวอกแต่ทำไมอะปากกับปีจอ
นี่อีบาสนี่ แกว่าฉันปากหมางั้นเหรอ
อ้าวไม่ได้ด่าเลยนะอีกวางฉันยังไม่ได้พูดคำนั้นเลยมีแต่แกพูดออกมาเองก็อย่างว่าเลยนะ ปากหมาอ้าวนี่หมามันก็อยู่ในปากเยอะสิปากเล็กนิดเดียวอ่ะก็ปล่อยให้มันเพ่นพ่านแถวเนี้ย
สวัสดีครับน้องบาสอ่าป้าเล็กแล้วก็เจเจบอยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊บอย ใครเหรอจ๊ะ
อืมนี่หล่อน ไม่รู้สักเรื่องได้ปะ
ใช่
นี่เจ๊เจ๊บอยเก็บอาการหน่อย
อีบาสนะอีบาส
กวางแกเป็นไรอ่ะ
ก็อีบาสนะสิแกมันมาว่าฉันว่าปากหมา ฉันนะกำลังจะตบมันอยู่ดีๆก็มีผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้มาช่วยมันไว้ซะก่อนอ่ะ
ใครวะแก
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ฉันถามป้าเล็กอะป้าเล็กก็ไม่ยอมบอกว่าใคร
ต้องเป็นผู้ชายคนนั้นแน่ๆเลยอ่ะที่หน้าตาหล่อๆเลยใช่ปะฉันเคยเจอ
เออใช่เลยแกที่แบบหล่อๆอ่ะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเขามาหาอีบาสทำไมวะ
ก็คงจะมาซื้อกาแฟมันนั่นแหละแก เอองั้นเดี๋ยวฉันไปหาลูกค้าก่อนนะเดี๋ยวยังกลับมาคุยกัน
อืม บาสอีบาส
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้แป้งมาถึงหน้าร้านอาหารแล้วนะคะ
ครับผม ผมอยู่ตรงโต๊ะริมน้ำนะครับ
โอเคค่ะ อ้าวคุณ คุณนั่นเองอ่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันชื่อแป้งนะคะ แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ พอดีว่าเจอกันมารอบนั้นก็ยังไม่ได้ถามชื่อเลย
ชื่อโฟนครับ
อืม ฉันก็นึกว่าใครที่มาซื้อสินค้าจากบริษัทของเรา งั้นก็เข้าเรื่องเลยนะคะ คุณจะซื้อสินค้าจากบริษัทของเราทั้งล็อตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วผมจะรบกวนคุณแป้งเนี่ยส่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยให้กับบัญชีของผม
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณโฟน ก็ เอ่อ คืออยากจะถามว่าคุณโฟนอะรู้จักป้าเล็กกับเจ๊บอยด้วยเหรอคะ
ก็ ไม่ได้รู้จักหรอกครับ ผมก็แค่เป็นลูกค้าร้านกาแฟเท่านั้นแหละ
อืม
แล้วคุณแป้งถามทำไมล่ะครับ
<laughs> เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเลยก็ได้นะคะ
นี่เจเจนางบ้าไปประกวดมันจะเป็นไงบ้างนะ
แหมระดับเราเทรนฉันน่ะนางแบบเก่านี่ยาเจเจบอยเจเจบอย
ตึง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 
จริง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 
ตึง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 
ยังไงก็ได้แน่นอน
อีบาสไปไหนหรอป้า
หืมบาสอ่ะเขาไปประกวดแล้วจ้ะ
ไปประกวด ใครพามันไปประกวดอะป้า ไปประกวดหรือว่าไปดูเขาประกวดกันแน่จ๊ะ มันคนละอย่างกันเลยนะจ๊ะป้า
คุณโฟนพาไปประกวดอย่า
โอ้ยช่างกล้าเนาะ มันคงจะได้หรอกนะตำแหน่งอะหน้าอย่างกับปลาบู่ชนเขื่อน
นี่เธอสองคนอ่ะมันชอบอิจฉาริษยาเขาจริงนะอะไรกันนะกันหนากันนางบาสฮะ
อืม
ฉันเห็นจิกกัดมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว นี่จะบอกอะไรให้นะถ้านางบาสมันได้ตำแหน่งกลับมาแล้วก็ แกสองคนน่ะเอาหน้าไปซุกตูดหมาได้เลย
โอ้ยไม่มีทางหรอกป้า ไปกันดีกว่ากวาง
ไปกับแป้ง
ช่างมันน่าเนาะอีบาสอะ
มันจะเป็นยังไงนะต้องตูดหมา
ระดับเราอินเทรนตึง
ตึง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 
ตึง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 
ตึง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 
ตึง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 เออกาแฟจ้ากาแฟจ้าเอสเปรสโซ่หวานขมนมหก
ตึงตึง
ค่อยๆเดินนะบาสเจ๊เจ๊ก็จับดีๆหน่อยสิ
จะไปไหนกันเหรอจ๊ะป้า
หืม พวกเธอสองคนคงไม่รู้สินะ บาสอะ ประกวดชนะเลิศในประเทศไทยแล้วแล้ววันนี้กำลังจะเดินทางไปประกวดที่ต่างประเทศ
เดินทางไปประกวดที่ต่างประเทศเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ เบ้าหน้าอย่างฉันนี่แหละ มีทั้งมงในประเทศ แล้วก็กำลังจะไปได้มงใหญ่ที่ต่างประเทศด้วยล่ะ แล้วเบ้าหน้าแบบพวกเธอล่ะ มีตำแหน่งอะไรการันตีบ้างหรือเปล่าจ๊ะ ไปกันดีกว่าค่ะคุณโฟน ไม่ต้องมาเสียเวลากับพวกปักหอยปักปูพวกนี้เลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะคุณโฟน
ได้ครับป้าเล็ก
ชนะเลิศกลับมานะบาส
ได้จ้ะป้าเล็ก
มองลงมองลง
ได้เลยจ้ะเจ๊บอ
เจ๊เจ๊พอแล้ว
ย
ไปครับ เออ ขอหลบทางด้วยนะครับ
ไปนางบ้า ได้รางวัลกลับมานะนางบ้า
ได้ค่ะเจ๊บอย
เจ๊เจ๊บอยมานี่ อืม โอ้ยดีใจกัน
ไปนางบ้า
โชคดีนะนางบาส ภูมิใจกับมันเนาะเจ๊เจ๊
เนี่ย ในโมงในโมง
เป็นไงล่ะทีเนี้ย ดูถูกบาสมันไว้อ่ะ อืมตอนเนี้ย เอาหน้าไปซุกตูดหมาได้เลยนะ
อิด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 
อุ๊ย ดู
ปลา
ชะนีดิ้น
ปลาชนเขื่อน
หน้ามันน่ะสิ
อืม
หน้าเหมือนปลาชนเขื่อนอุบล
แต่เจเจถามนิดนึง ตุ๊กตุนหมาเป็นยังไง
อุ้ย หืมดูสิอุ้ยอิจฉาเขาดีนัก
ดูปลาชนเขื่อน
ใคร เจ๊บอยใครอะ
เอาใหม่ไอ้แป้งไปยืนร้องไว้เออไอ้แป้งมันมีปัญหากับการเดินจริงๆว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แป้งมีปัญหากับการเดินจริงๆว่ะ ไอ้แป้งมีปัญหากับการเดินจริงๆว่ะ
คุณอยากประกวดจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะอยากไปประกวดมากเลยค่ะ
อ่าเอ้ยใช่ไหมวะ
ฉลากถูกแล้วเข้าตรงนี้เลย
ใช่ไหมกองฉลาก
กองประกวดกองประกวด
กองฉลากคุณจะขายลอตเตอรี่ได้ไง
อีบาสไปไหนหรอป้า
บาสอะเขาไปประกวดแล้วจ้ะ
ไปประกวด เสียงแหบ
ยืนอยู่เลย
จะไปไหนกันเหรออีป้า
หืม นี่ พวกเธอสองคนคงไม่รู้สินะ
เข้าใหม่จะไปไหนกันเหรออีป้าเหรอ จะไปไหนกันเหรอป้าเล็ก
แรงมากอีป้าเนี่ย
เร็วๆอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
แล้วฝนยังจะตกแล้วนะ
พูดเลย and and action
ไปกันดีกว่าค่ะคุณโฟน หนูพูดถูกปะ
ถูกแล้ว
อ้าวเออเหรออ้าวเหรอ เหมือนเหมือนแม่จะ